จะอนุโมทนา ในการบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ทอดผ้าป่านะเป็นการถวายทานชนิดหนึ่ง เป็นการถวาย เป็นกลางๆเมื่อถวายส่ง เพื่อให้ได้บุญมาก็ให้ตั้งใจทุกตองว่าเราทำเพื่อบำรุง ความมีอยู่แห่งศาสนา เพื่อเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงทั้งทั่วสากลจักรวาลตลอดกาลนาน ถ้าคิดพนีได้บุญมาก ถ้าคิดเอาสวรรค์วิมานคนเดียวมันก็ได้คนเดียว ได้แคบ ถ้าได้ใจได้บุญมากต้องคิดให้กว้างๆว่าทำให้ศาสนาอยู่ได้ เพราะมีผู้ บวช และมีผู้เรียนและผู้ปฏิบัติและผู้สั่งสอนอยู่เรื่อยไปในโลก ศาสนาก็ยังคงมีอยู่ในโลก นั่นก็เรียกได้บุญ ก็แค่ กว้างๆแต่แท้จริง ทำบุญอะไรก็ค่อยตั้งใจเพราะนั้นนะ แต่ก็มันมี ความพอใจกว้างๆ ไม่ทำเพียงว่าเราคนเดียวได้ ได้รับประโยชน์ เราต้องได้นะ จะทุกคนได้นะ มากกว่าก็ชื่อว่านั้น ที่นี่เรื่องของพระธรรม ของพระศาสนา พระศาสนายังมีอยู่ในโลกนี้ โลกนี้มันก็ มีความสงบสุข ศาสนาทุกๆศาสนา มีคำสอน เป็นหัวข้อสำคัญเป็นใจความสำคัญคือให้รักผู้อื่น จะจำไว้คำเดียวสั้นๆว่าเรื่องรักผู้อื่น คนเห็นแก่ตัวไม่รักคนอื่น รักแก่ตัว แล้วมันก็คือประโยชน์ตัวมากเกิน จึงฆ่าเขาก็ได้ จึงลักขโมยเขาก็ได้ ประพฤติผิดในกามล่วงเกินของรักของผู้อื่นได้ ต้องโกหกหลอกลวงผู้อื่นได้ แล้วก็ดื่มน้ำเมา ทำให้ตัวเองบ้าดีๆทำให้บ้าไป แล้วก็เป็นการเบียดเบียนผู้อื่นไม่ทันจะรู้ตัว ก็เลยมันก็รักผู้อื่นไม่ได้ คราวนี้ถ้าเรามันถือรักผู้อื่น มันจะฆ่าใครได้ว่ามันรักผู้อื่นมัน รักเขามันก็ฆ่าไม่ได้แล้วขโมยเขาก็ไม่ เขาก็ไม่ได้เพราะมันรักผู้อื่น ทำให้ล่วงเกินของรักของผู้อื่นแค่ประพฤติผิดกาเมก็มันทำไม่ได้ จะโกหกหลอกลวงใครก็ไม่ได้เพราะเรามันรักผู้อื่น รักเขาอยู่ นี่ก็ไม่ต้องดื่มน้ำเมา ซึ่งกินเข้าไปแล้วถ้ามันเสียความเป็นปกติมันจะเบียดเบียนผู้อื่นน้ำเมา มันเว้นเสียก็มันก็เป็นการจะไม่เบียดเบียนใคร ก็ให้ ทราบไว้ว่าหลักธรรมะในศาสนานั้นมันมีอยู่สั้นๆให้รักผู้อื่น ในศาสนาพุทธเราก็มีอยู่เป็นหลักใหญ่ แต่ในศาสนาคริสเตียนเนี่ยเขาแน่นตรงไปตรงๆเลยพูดอยู่ตรงๆ ท่องกันอยู่ตรงๆเรื่องรักผู้อื่นคือรักเพื่อนบ้าน รักเพื่อนบ้านยิ่งกว่าตัวก็มี ถึงในพุทธศาสนานี่มันก็มี เหมือนกับโพธิสัตว์เนี่ยมันรักผู้อื่น ยิ่งกว่าตัวมันเลยเสียชีวิตของตัวเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นนี่มันก็มี ก็ทุกๆศาสนานะครับซ่อนอยู่โดยตรง เรื่องรักผู้อื่นรักเพื่อนบ้าน แล้วมันขยายลงไปถึง สัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานก็ผู้อื่น อย่าไปฆ่ามันเลย บางลัทธิบางศาสนาก็เชื่อต้นไม้ต้นลายมันก็มีชีวิตมีความรู้สึก ก็ไม่ฆ่าไม่ทำลายมัน ต้นไม้ก็เลยมีมาก พวกกันไม่ทื่อทำลายป่าเสียหมดเดือดร้อนเรื่องน้ำไม่มี ฝนไม่ตกน้ำในดินก็ไม่มีกำลังเดือดร้อนกันอยู่ ท่านจะจำว่าแต่คำว่ารักผู้อื่นรักเพื่อนบ้านรักเพื่อนมนุษย์สัตว์ทั้งหลายเพื่อนถูกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น คือข้อนี้ข้อเดียวและศีลห้ามันบริบูรณ์ เราอยากจะถือศีลห้าให้บริบูรณ์ก็ถือหลักข้อนี้ข้อนี้ก็รักผู้อื่น ก็สำเร็จ แล้วคุณนึกแล้วถ้าอยู่กันด้วยความรักใคร่สามัคคีมันดีเท่าตอนไหนอยู่ด้วยความเกลียดชังเบียดเบียนกันมันร้ายเท่าไร นี่เพื่อจะสอนให้ เข้าใจเรื่องนี้ง่ายๆจึงตั้งกลุ่มตั้งหมู่ตั้งหน่วยตั้ง ศูนย์ตั้งอะไรก็ตามเพื่อให้มัน รวมกำลังกัน ให้มัน ประพฤติธรรมพร้อมๆกัน อันนี้จะพูดถึงคำว่าประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมนะคือทำหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องทำ ถ้าปฏิบัติธรรมคืออะไรคือทำหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องทำ นับตั้งแต่เรื่องทำมาหากินอย่าให้อดตาย แล้วก็ทำให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และปฏิบัติให้บรรลุมรรคผลนิพพาน นี่คือหน้าที่ ที่ต้องปฏิบัติ เรา ทำหน้าที่อันแรกคือรอดชีวิตอยู่ได้ ทำมาหากินทำไร่ทำนาเมื่อก็ เป็นชาวนานี่ ก็ถือว่าปฏิบัติธรรมะอยู่ในการทำนา ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมะต้องมานอนวัด มันก็ ทำอะไรเหมือนกันทำกันอยู่แค่วัดไม่ใช่ ก็ทำหน้าที่ของตัวดีในฐานะก็เป็นมนุษย์ แล้วก็เรียกว่าปฏิบัติธรรม แม้ว่าจะเป็นเรื่องปฏิบัติเพื่อประโยชน์ส่วนตัวก็เรียกปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะปฏิบัติธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็ทำเพื่อผู้อื่นที่ลั่ง นั่นเราทำให้รอดชีวิตอยู่ได้ก็เป็นการปฏิบัติธรรมในขั้นแรกขั้นแรกเริ่มรากฐานที่สุด ค่อยพอใจ ในการจะได้ทำงานได้ทำหน้าที่ พอได้ทำหน้าที่ของมนุษย์เราต้องให้สบายใจจะมีความสุขทันที ไม่ต้องรอให้รวยแล้วไปเล่นไปหัวไปกินไปเมาไปไม้จึงจะมีความสุข นั่นมันกลับพิษไปเสียอีก ไปเมาไปไม้ไป นั่นมันเป็นเรื่องพิษไปเสียอีก แล้วไม่ใช่ความสุขก็แท้จริงนะไม่เป็นความสุขแค่ลอกลวงที่สุด เดี๋ยวก็มันเป็นเรื่อง มันนั่งร้องไห้อยู่แล้ว แล้วก็จะทำให้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ทันรู้สึกตัว ความสุขชนิด มีกิเลสตัณหา ความสุขแท้จริงมันเป็นสุขเมื่อรู้สึกว่าเราได้ทำสิ่งที่ดีก็เป็นหน้าที่ของมนุษย์ ใครทำนาก็ใครเป็นชาวนาก็ทำนาใครเป็นชาวสวนก็ทำสวนใคร พอขาก็ขาค่ายเราทำให้ดีทำให้ตรงไปตรงมาทำให้บริสุทธิ์ นี่ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรม นี่ได้ยินว่าเป็นชาวนา ก็ขอให้เป็นชาวนาที่ดี เป็นชาวนาตามแบบของพระพุทธเจ้า มีธรรมะอยู่ทุกๆขณะ ชาวนาจะต้องมีอะไร มีวิริยะคือความเพียร มีความเพียรนี่ก็จะมีธรรมะเหมือนกัน มีความภาคเพียร และมีสติสัมปชัญญะ พินิจพิจารณา ก็จะมี ธรรมะเหมือนกัน เราต้องมีขันติ อดกลั้นอดทนในการทำงาน ให้ลุล่วงไปขันตินี่ก็เป็นธรรมะเหมือนกัน มีสัจจะ มีความจริงใจ ในการทำ พอใจมีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาอะไรก็เรียกว่าอิทธิบาท อยู่ตลอดเวลา ที่มีธรรมะตั้ง10 ข้อ20 ข้อก็ได้ ในการทำนา แต่รวมหมดแล้วมันเป็นเรื่องที่ว่าทำตามหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องทำ ถ้าเราทำตามหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องทำก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมะ ทันที ถ้าธรรมะแปลว่าหน้าที่ มักจะรู้กันในเพียงว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ไม่ด้วยดีว่าพระพุทธเจ้าสอนคือหน้าที่ที่จะต้องทำ ถ้าศึกษาอย่างละเอียดอย่างผู้มีปัญญาเป็นนักปราชญ์ศึกษากันอย่างละเอียดนะไอ้ธรรมะมันก็มีความหมายลึกซึ้งไปอีกมา ธรรมะคือตัวธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็จะธรรมเหมือนกัน ธรรมะคือกฎของธรรมชาติก็อยู่ในธรรมชาติ ให้ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงให้ธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปให้ ทำอย่างไรจึงจะได้อย่างไรนี่ก็กฎของธรรมชาตินี่ก็เรียกธรรมะนะ หน้าที่ ตามกฎของธรรมชาตินี่ เรามีหน้าที่ต้องปฏิบัติให้ถูกตามกฎของธรรมชาติจะมีกินมีใช้จะเป็นสุขสบาย กันทางโลกวันนี้ก็เรียกว่าหน้าที่ หน้าที่นี่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่ ผู้มีปัญญา เขามองเห็นธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะ มันทำหน้าที่ของมนุษย์ให้ถูกต้องมีก็จะถือว่ามีธรรมะปฏิบัติธรรมะอยู่ แค่บ้านก็ได้ในป่าก็ได้ก็วัดก็ได้กันไหนก็ได้ แล้วหน้าที่มันจะสูงต่ำปานไหน จะได้พ้นของการทำหน้าที่นี่ก็เรียกว่าธรรมะเหมือนกัน สรุปความเอาหน้าที่คำเดียวพอ หน้าที่แก่มนุษย์จะต้องทำให้มีความเป็นมนุษย์อย่างถูกต้อง ให้เจริญไปตามวิธีทางของมนุษย์ก็เรียกปฏิบัติธรรมะ ถ้าแต่งเครื่องแบบหรือเมื่อเครื่องแบบแต่งเครื่องแบบที่นำเงินกันมันนี่ ก็เข้าให้ชื่อว่ามันเป็นเครื่องเตือนให้เราทำหน้าที่ เครื่องแบบ เมื่อสวมเข้าแล้วนะให้ชื่อว่ามันเป็นเครื่องเตือนให้เราทำหน้าที่ เราตกลงกันว่ามีหน้าที่อย่างไรเราสวมเครื่องแบบแล้วมันก็ต้องทำหน้าที่ให้สมกับความหมายของเครื่องแบบว่าตกลงกันนี้ ถ้าเป็นชาวนาก็เป็นชาวนาที่ดี ถ้าเป็น ทหารก็เป็นทหารที่ดี ฉันเรียกว่าเป็นพระมีเครื่องแบบเป็นพระเป็นเณรก็เป็นพระเป็นเณรที่ดีนะ ไม่ใช่ว่าเครื่องแบบชาวนา เกษตรกรก็เป็นชาวนาแต่ดีเป็นเกษตรกรที่ดี ไม่มองเห็นความบกพร่องผิดพลาดของตัวแล้วก็พอใจในตัวนับถือตัวเองได้ ไหว้ตัวเองได้นะดี ถ้าไหว้ตัวเองได้นะดีก็ไปไหว้คนอื่นแล้ว ไหว้คนอื่นไหว้ตามธรรมเนียม ไอ้ไหว้ตัวเองนั้นไหว้แต่มาเห็นว่ามันดีจริงๆนู่นก็จะมันยกมือขึ้นไหว้ได้ เป็นไปคิดแลกี่คนนั่นก็ดีจนไหว้ตัวเองได้จนยกมือไหว้ตัวเองได้ พิจารณาตัวเองมันไหว้ไม่ก็จะลงนะ ถ้าพิจารณาเห็นแล้วว่าดีจนทนอยู่ไม่ไหวต้องยกมือไหว้ตัวเองได้นะคนนั้นมันมีเศษนะ ประเสริฐนะ ก็ได้ทำหน้าที่สมบูรณ์ ก็ให้ถือว่าปฏิบัติธรรมะคือทำหน้าที่ ในการจะนับตั้งต้นแต่เป็นมนุษย์มาเป็นมนุษย์ก็ดีก็ถูกต้อง เป็นลูกเป็นบุตรที่ดีของบิดามารดา ก็ดีถูกต้อง เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์นี่ก็ดีนะถูกต้อง แล้วเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนก็ถูกต้อง เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ แล้วก็เป็นสาวกที่ดีของพระพุทธเจ้า มันก็ถูกต้อง นั่นมีการประพฤติกระทำถูกต้อง มันไม่เป็น สักว่าชื่อ สักแต่ว่าชื่อเรียกถ้ามันไม่มีความถูกต้องก็ไปไม่ไหว ถึงจะสวมเครื่องแบบก็ไปไม่ไหวมันลอกคนอื่นเครื่องแบบกลายเป็นเครื่องมือสำหรับลอกคนอื่น เครื่องแบบสวมกันแล้วสำหรับเป็นเครื่องเตือนใจให้ไม่บกพร่องในหน้าที่ของตน มันก็ให้เราได้ปฏิบัติให้ครบถ้วนนะ จะสรุปความให้ฟังว่าให้เป็น บุตรที่ดีเป็นบิดามารดาที่ดีเป็นศิษย์ที่ดีเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี เป็นเพื่อนของเพื่อนที่ดี เป็นพลเมืองที่ดี เป็นสาวกที่ดี ของพระพุทธเจ้าในอันดับสุดท้าย ซึ่งจะเป็นชาติหน้าเป็นสาวกที่ดีของพระพุทธเจ้าได้ คือปฏิบัติธรรมอยู่โดยการทำนานั่นเอง ถ้าทำนาจริง นี่ก็ ต้องมีผลเกิดขึ้น นี่ทำนาไม่จริง ขี้เกียจขี้คร้านทำตามก็จำเป็นไม่เอาใจใส่ผลก็ไม่ค่อยจะได้ ได้เงินมาบ้างก็เอาไปเล่นการพนันเอาไปเล่นไพ่เอาไปกินเหล้าเอาไปทำอบายมุขเสียหมด ทีนี้มันก็เลยไม่สำเร็จประโยชน์อะไร ข้อแค่ควรเว้นก็ต้องเว้นอบายมุขดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรเกียรติการทำการงานนี่ ข้อเว้นนะเป็นเรื่องอบายมุขพระเจ้าแนะนำข้อรองให้เว้น ดื่มของเมาทุกชนิดนะเว้นนะไม่ว่าอะไรหมด เที่ยวกลางคืนมันตามใจกิเลสนะก็เว้นนะ ดูการเล่นถ้าไม่เป็นประโยชน์นะเป็นค่าศึกแก่กุศลมันก็ต้องเว้น เล่นการพนันนะมันทำให้พี่ซิ่งอะไรไม่เห็น พี่ซิ่งแล้วก็มันก็ไม่รู้จักพิษโทษดีชั่วเนื้อตายเลย เล่นกันจนหมดเนื้อหมดตัวก็ได้ อย่าคบ คนแต่มันทำผิด คบกันแต่คนแกทำถูกต้อง แล้วขยันทำการงานเพราะการงานนั้นคือการปฏิบัติธรรม เมื่อที่ได้พูดมาแล้วข้างต้นว่าการทำการงานนั้นคือการปฏิบัติธรรม ให้สนุกสนานเป็นสุขในการทำงาน มันจะได้เงินมาแล้วไปกินเหล้าไปเล่นหัวเป็นทำอบายมุข มันไปตกนรกทั้งเป็น เอามาใช้เป็นประโยชน์ เท่าแก่จำเป็นจะต้องใช้ และเลือกช่วยผู้อื่น กินเองใช้เองอย่าให้เกิน อาหารการกินอย่ามันยืดลักษณะแค่เกินแค่มันอร่อยเกินแพงเกินดีเกินมากเกินกำเปลือเกินเล่นหัวเกิน อย่าให้มันมีการเกินในเรื่องกิน อย่ามีการเกินในเรื่องนุ่งห่ม ถ้าสวมเครื่องแบบง่ายๆพอดีจริงนี่ เดี๋ยวไม่เกิน แต่ถ้าไป ใส่เสื้อผ้า อย่างพี่เสื้อ พี่เสื้อกับลายซี่ก็สวยๆงามๆ แต่อย่างบางๆไม่กี่ทีก็ขาดเนี่ย แต่อย่างประดับประดาตกแต่งอย่างอื่นอีกมากมายอย่างนี้ก็เลยมันเกินในส่วนเครื่องนุ่งห่ม เครื่องใช้ไม้สร้อยแค่บ้านแค่เรือนตามใจทุกอย่างนี่ก็ยังมันอยู่ลักษณะเกิน ไม่ไปเกินในเรื่องแห่งกินเหล้าเมายาไม่ไป กินเกินในเรื่องอบายมุข ไม่ใช่เงินมันก็เลือก เวลานี้ข้าราชการผู้น้อยเงินเดือนไม่พอใช้ เพราะมันใช้เกินกินเกิน นุ่งห่มเกินใช้ไม้สร้อยเครื่องใช้ไม้สร้อยเล่นหัวอะไรมันเกินบำรุงบำเรอมันเกิน ถือศีลอุโบสถกันซะบ้างมันเรียกว่าศีลห้ากัน ถือศีลอุโบสถเรียกว่าศีลแปดนะ กันซะบ้าง มันจะไม่ให้มีอะไรเกิน ข้อกาเมหรือเป็นข้ออภรม ไม่จำเป็นจะต้องกิจกรรมทางเพศตลอดเวลาหรือทุกวัน เว้นซะบ้าง ข้อวิกาในอาหารกินแต่พอสมควรกันไม่ต้องให้มันมาก ทำแล้วจะนอนแล้วก็ยังกิน เป็นคนตักละยาจบมากกว่ากินพร่ำเพรื่อจะนอนแล้วก็ยังกิน นัจจาทีตาวาทิตะวิสุกาเป็นปอนรำครับรองประโคมดิซี่กี่เป้า ลูปทาประกบประงุ่มประดับประดาเนี่ยมันเรื่องเกิน เว้นเรื่อง ถ้าใส่แต่เครื่องแบบสีน้ำเงินนี้มันก็ไม่มีเรื่องก็จะเกินในเรื่องประดับประดา เรื่องฟ้อนรำเรื่องขับร้องนั่นแหละดีอย่าไปทำให้มันมาก จนเป็นอาการของคนบ้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ไม่ใช่ท่านว่าเอง อาการฟ้อนรำนั่น คืออาการของคนบ้าให้ยกขึ้นเต้นรำเป็นคนบ้า ร้องเพลงหนึ่ง เป็นเรื่องร้องไห้ ทำหน้าทำตาเมื่อคนร้องไห้เหมือนกัน หัวเราะนั่นเป็นเรื่องของเด็กอมมือนอนแบบเบาะเป็นเรื่องหัวเราะ อย่าไปลงไล่มันหนักเลย ไอ้เรื่อง ร้องเพลงเต้นรำหัวเราะนี่ คนโบราณเขา ซ่อนไม่ดีเลยนะทำไมมันลงไล่มาเกินในเรื่องนี้ คนก็หัวเราะเกินคนบ้านี่ คนดีๆมาต้องหัวเราะให้มากนะไม่หัวเราะได้ก็ไม่เห็นตาม ก็คือทำให้มันปกติ ให้มันเข้มแข็งปกติ สิ้นคอสุดท้ายอุจจานั่นคือว่าอย่าไปชอบมันนักเลยที่นั่งที่นอนก็สบายมันชวนให้เกิดกิเลส นอนพื้นก็ด้านแข็งๆกันดูบางเนี่ยจะสบาย ไม่เคยเป็นโรคปวดหลังหรือแคบสะเอว ไอ้นอนฟูกหน้าหน้าห่อตัวสูงๆเป็นโรค ปวดหลังหรือแคบสะเอวได้ง่าย นอนกระดานเพียงปูบางๆนี่มัน ป้องกันได้ยังสบายปกติ และไม่เกิดกิเลสในการนอน จึงแนะนำว่าถือศีลแปดศีลอุโบสถสบายบางคราว ศีลห้านี่ถือเป็นนิจศีลนะ ศีลห้ามันคือไม่เบียดเบียนผู้อื่นรักร้ายผู้อื่น ข้อที่หนึ่งมันก็ไม่ประทุษร้ายชีวิตร่างกายของผู้อื่นข้อที่สองไม่ประทุษร้ายทรัพย์สมบัติของผู้อื่น ข้อที่สามไม่ประทุษร้ายของรักขายพอใจของผู้อื่น ข้อที่สี่ไม่ประทุษร้ายความยุติธรรมของผู้อื่นข้อที่ห้าไม่ประทุษร้ายสติปัญญาของตัวเอง กินน้ำเมาแล้วก็ประทุษร้ายสติสัมปชัญญะของตัวเอง หมดสติสัมปชัญญะหมดปัญญาหมดอะไรมากินน้ำเมาเข้าไปนะ มันเป็นเรื่องกัน พูดตรงๆโง่เลือประมาณ ประทุษร้ายไปเสียหมดไม่ยกเว้นมาแต่สติปัญญาของตัวเองก็ยังประทุษร้ายได้ ไปทำเสียถูกต้องในข้อนี้อาจจะไม่มีอะไรเกิดเป็นอุปสรรค ทุกอย่างมันจะเป็นไปในทางถูกต้องมันง่ายก็จะสร้างความเจริญ สร้างความสงบสุข นี่เรียกว่าประพฤติธรรม ทำหน้าที่ให้ถูกต้องทุกอย่างทุกประการ ในการที่จะเป็นมนุษย์ เรื่องของตัวเองเสร็จแล้วก็ช่วยผู้อื่น ท่านอยากกินเกินใช้เกินมันจะได้เลือ <laughs> จะช่วยผู้อื่น การทำงานหรือการหาเงินทำให้มากได้ ทำให้มากสุดความสามารถได้ไม่ต้องกลัวเกิน แต่พอได้มาแล้วก็จะมากินมาใช้นี่ระวังอย่าให้เกิน มันจะได้เลือพอเลือจะได้ช่วยผู้อื่น ทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งโลก มันจะได้มีความสงบสุข เวลานี้มันไม่ช่วยผู้อื่นอย่างนี้มันมีจะเอาเปรียบผู้อื่นจะ เอาประโยชน์ของผู้อื่นมาเป็นของตัว มันเลยได้รับราคาฟัน แล้วไม่รักผู้อื่น มองก็เห็นได้ทันทีในโลกนี้รบราฆ่าฟันกันเพราะไม่ได้รักผู้อื่น ซึ่งในประเทศหนึ่งซึ่งมันอยู่กันไม่สงบสุขก็เพราะมันไม่มีใครรักใคร มีโจรมีขโมยมีคอยจะฆ่าจะล้างจะพล่านจะฟัน จะฆ่าจะแกล้งอยู่เรื่อย กระทั่งอันธพาลประจำวันตามถนนหนทางแม้ในบางกอกเองนะมันก็ไม่ไหวนะกลางวันแท้ๆมันก็มีอันธพาลแม้แต่บนรถเมล์บนรถไฟมันก็มีอันธพาล เพราะมันไม่มีใครรักใครมันไม่รักผู้อื่น ถ้ามันรักผู้อื่นคำเดียวมันหมดปัญหา สมัยโบราณเขาอยู่กันด้วยความรักผู้อื่นมากที่สุดมันจึงมีความสงบสุข สมัยนี้อยู่กันด้วยไม่รักผู้อื่นคือมีกันหน่อยเกินมันไม่พอ มันก็อยู่กันด้วยความทนทุกข์ ระวังระแวงภัย ไม่มีความสงบได้ เอาละก็เข้าใจว่าไอ้คำว่าศาสนามีหัวใจว่ารักผู้อื่นถ้าตนรักผู้อื่นก็มีศาสนาทันที มาปฏิบัติธรรมคือทำหน้าที่ของมนุษย์ ที่จะต้องทำให้ถูกต้องทุกขั้นทุกตอน ของวิวัฒนาการของตนของตน นับตั้งแต่เป็นเด็ก ก็มาเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นคนนุ่มคนสาวเป็นพ่อบ้านแม่เรือนเป็นคนแก่คนเฒ่านี่ก็เรียกวิวัฒนาการเป็นขั้นเป็นตอน ต้องทำให้ถูกต้องทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการนี่เรียกว่าปฏิบัติธรรมะ มีหน้าที่การงานอย่างไรทำให้สมบูรณ์นี่ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมะ ขอให้เป็นผู้ที่มีศาสนา และขอให้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมะ ขอให้เป็นผู้ไม่กินไม่ใช้ส่วนเกิน เพื่อจะเอาส่วนเกินไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ให้มีความสงบสุขอย่างยิ่ง ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคน นี่ข้ออนุโมทนา ในการแสดงให้เห็นว่าศาสนาจำเป็นสำหรับมนุษย์ต้องมี และเรามาทำบุญกันในวันนี้เพื่อบำรุงศาสนา ให้อยู่เป็นที่พึ่งแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วไปในสากลจักรวาลเราก็ได้บุญมา เหลือประมาณ ขอให้สำเร็จประโยชน์ตามความมุ่งมั่นทุกประการ ขอให้ทุกๆคนมีความพอใจ ในการประพฤติดีประพฤติชอบอย่างเดียว แล้วก็ประพฤติอยู่ อย่าได้ประพฤติกันไม่ดีไม่ชอบ แม้แต่นิดเดียว นี่ก็จะเป็นผู้มีความเจริญ ขอให้พรโดยการทำให้ดีดีแปลว่าพรพรแปลว่าดีทำให้ดีก็เป็นพรให้พรคือให้ทำให้ดี ขอตกลงมอบหมายว่าจะทำให้ดีนี่คือให้พร ให้เป็นภาษาไทยก็เหมือนกับว่ามาแล้ว ทีนี้ก็จะว่าเป็นภาษาบาลีด้วย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง